สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันค่ะว่าลัคนาราศีใดบ้างที่จะมีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่1ตุลาคมปี 2566 นี้ค่ะแต่ก็เหมือนเช่นเคยนะคะเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะคะว่าใครเป็นอันดับ1อันดับ2หรืออันดับ3สมัยจะยกมาทั้งหมด6ลัคนาราศีด้วยกันค่ะเราจะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบในแต่ละลัคนาราศีค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าทำไมคุณจึงถือเป็นหนึ่งใน6ลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่1ตุลาคมปี 2566 นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะถือว่าคุณจะไม่ติดโผเนี่ยไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าดาวพระราหูซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภใหญ่ของคุณนั้นได้โคจรทับเนื้อทับตัวคุณในขณะนี้ค่ะดาวพระราหูณวันที่1ตุลาคมยังสถิตอยู่ที่ราศีเมษพอวันที่17ตุลาคมจะโยกย้ายไปสถิตอยู่ที่ราศีมีนก็จะเป็นช่วงที่ดาวพระราหูนั้นกำลังจะเคลื่อนย้ายราศีมันจะได้รับอิทธิพลจากการทิ้งทวนของดวงดาวด้วยนะคะซึ่งอิทธิพลคำว่าทิ้งทวนของดวงดาวนี้ก็จะให้ผลไปประมาณ 14-15 วันคือประมาณครึ่งเดือนกันเลยทีเดียวนะคะดังนั้นในระยะนี้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะได้รับอิทธิพลการทิ้งทวนจากดาวพระราหูที่กำลังจะโคจรยกย้ายส่งผลทำให้คุณมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ก่อนที่ดาวจะย้ายออกไปก็เป็นไปได้ค่ะและจะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าดาวพระราหูนั้นถือว่าเป็นเจ้าแห่งอบายมุขเป็นเจ้าในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอยู่แล้วนะคะยิ่งจะโดดเด่นมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะที่ดาวพระราหูดาวเจ้าแห่งอบายมุขมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้ประกอบกันกับดาวพระพฤหัสค่ะซึ่งถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ ได้โคจรทับเนื้อทับตัวอยู่นะคะ ก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษได้โชคได้ลาภจากความรู้ ได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้โชคได้ลาภมาเป็นสิ่งที่ดีงามนั่นเองค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องพึงระมัดระวังในช่วงนี้ นั่นก็คือเรื่องความโลภของตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าดาวพระราหูเป็นดาวลาภะ ถ้าจะแปลในด้านลบก็จะหมายถึงดาวแห่งความโลภ ความโลภอาจจะมาครอบงำตัวคุณทำให้คุณนั้นใจใหญ่ใจโต เวลาเสี่ยงอะไร เวลาลงทุนอะไรก็ค่อนข้างที่จะลงทุนก้อนใหญ่ก้อนโต อันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ เหตุผลอีกประการหนึ่งค่ะ ที่สนับสนุนให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นติดเป็น1ใน6ลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปังนั่นก็คือ ดาวพระจันทร์ค่ะได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณพอดิบพอดี ซึ่งดาวพระจันทร์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนเพศหญิงคนเพศแม่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสเป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีเมษจะมีโชคจากคนเพศหญิง จะมีโชคจากแม่ จะมีโชคจากคนที่อยู่รอบตัวคุณและเป็นเพศหญิงแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้จะให้ผลดีในด้านการเงินการทองด้วยนั่นเองนะ ในจังหวะที่ดาวพระจันทร์มาทับเนื้อทับตัว และการที่ดาวพระจันทร์มาในครั้งนี้ก็ได้ตำแหน่งที่ดีด้วยค่ะ เป็นทั้งอุจจาวิลาสนะคะ แล้วก็เป็นทั้งมหาจักรด้วยนั่นเองนะคะ ถือว่าเด่นมากสำหรับชาวเมษค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ